ปี 2565 ดาวดวงใหญ่ย้ายข้ามราศี ดวงใครจะรุ่ง ดวงใครจะร่วง มารับชมกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สอบถามตัวชะตาส่วนตัวกด a.yor8 ใน Line ID นะครับ สุขแล้วก็ทุกข์ ทุกข์แล้วก็สุข ได้แล้วก็เสียไป เสียไปแล้วก็ได้มา เป็นเรื่องธรรมดา พระธรรมเทศนาหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในปี 2565 ดาวที่มีผลกระทบนะครับ ที่โคจรเข้ามาในเรือนชะตาเนี่ยเขาเรียกว่า ก็คงยังมีผลกระทบนะ ถึงแม้จะมีการย้ายเรือนต่างๆนั้นออกไปเนี่ยนะครับ แต่ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะเบาลงนะ เบาลงในบางแง่มุมนะครับ ของเรือนชะตา ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าปีหน้าเนี่ยนะครับ ดีก็ดีประมาณสัก 50% นะ ร้ายก็ร้าย 50% นะ ดังนั้นเนี่ยมันจะกึ่งๆนะ มันจะกึ่งๆ ก็ยังถือว่า ความเหนื่อยยากความอึดอัดใจนะครับ มันจะลดน้อยถอยลงไปนะในบางส่วน มาดูกันนะว่ามันเป็นเพราะดาวอะไรแล้วก็มีเหตุผลอะไรนะครับ แล้วก็ช่วงจังหวะอะไรเนี่ยที่เราจะจับมาเล่นนะให้กับชะตาชีวิตของตัวเราได้นะครับ ดาวพระราหูนะครับ เป็นดาวตัวแทนเนอะของเจ้าเรือนพันธุนะ ในปี 2564 เนี่ยเขาเรียกว่าโคจรเข้ามาเล็งลัคนานะครับ พันธุโคจรเข้ามาเล็งลัคนาในลักษณะแบบนี้นะในปี 2565 ก็จะเป็นแบบนี้ไปนะจนถึงประมาณสักวันที่ 30 มีนานะครับนั่นแสดงว่าช่วง3 เดือนแรกนะของ ปี 65 นะปีหน้าเนี่ยปีขาลเนี่ยนะครับ ดาวพระราหูยังคงเล็งลัคนานะของตัวเราอยู่นะครับ เอาข้อดีก่อนนะก็เรียกว่าถ้า บางคนเนี่ยนะอยากที่จะแบบเหมือนได้พวกได้รถนี่นะครับ อยากจะซื้อรถนะก็ยังมีการแบบยังมีช่วงจังหวะนะที่จะได้สิ่งนั้นนะเข้ามานั่นเองนะครับทีนี้พอคนบอกว่าได้รถมาแล้วเนี่ยจะมีเงินผ่อนไหมนะ ปีหน้าเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะ ปีหน้าเขาเรียกว่า หลายๆอย่างมันจะพลิกฟื้นแล้วนะทั้งในเรื่องของการเงินนะครับ ดังนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกจะดีขึ้นนะจะดีขึ้นนะครับ คนที่ทำการศึกษานะองค์กรการศึกษาอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าอยากจะไปเรียนต่อนะอยากจะไปเรียนต่อ ก็จะดีขึ้นมาด้วยนะครับ ถึงแม้ดาวพระราหูเนี่ยนะจะย้ายออกไปแล้วนะครับ บางคนบอกว่าพระราหูโคจรเข้ามาเล็งลักฉันไปเรียนต่างประเทศฉันบินไปต่างประเทศมันติดโควิดไปไม่ได้ ปีหน้าเนี่ยนะครับ ถึงแม้ดาวพระราหูจะย้ายออกไปแล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าก็จะมีโอกาสนะมีเกณฑ์ที่เหมือนกับแบบว่าเราไปเรียนนะไปเรียนยังต่างถิ่นต่างแดนถ้าสำหรับคนที่จะไปเรียนนะไม่ใช่จะเกิดขึ้นกับทุกคนไม่งั้นหายหมดประเทศเลยนะดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีนะครับมีโอกาสคนที่ในพื้นดาวเดิมนะครับ พอดาว พระราหูหลบมุมออกไปนะครับก็เรียกว่าจะมีโอกาสเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของการเดินทางนะครับไปเรียนต่อไปศึกษาต่อนะครับอย่างต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็พอไปศึกษาเนี่ยเขาเรียกอยู่ระยะยาวนะรวมถึงคนที่คิดจะไปทำงานด้วยนะครับอย่างต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยพอไปทำงานแล้วก็จะมีโอกาสมีช่องทางทำให้เหมือนตัวเรานั้นนะครับได้อยู่นานนะได้อยู่นานนะครับก็นี้ก็เอามาใช้ในการวางแผน ชีวิตได้ในส่วนหนึ่งนะพระราหูพอโคจรนะครับหลบมุมออกไปนะตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี2565นะการที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยบางคนรู้สึกตัวเองเหมือนมันมีแรงกระตุ้นนะทำให้อยากทำนู่นทำนี่นะมันก็จะลดน้อยถอยลงไปนิดหนึ่งนะแต่หมายถึงว่าอะไรชีวิตมันจะเบาขึ้นนะชีวิตมันจะสบายขึ้นอย่างคนที่คิดจะทำอะไรนะ สำเร็จใช่ไหมกว่าจะสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหต้องพยายามเป็นอย่างมากนะต้องใช้ความเหนื่อยนะหยาดเหงื่อแรงกายนะต่อรองแข่งขันนะมากเป็นพิเศษในปีที่ผ่านมานะครับปี2565หลายๆอย่างมันก็จะเบาขึ้นไงเขาเรียกว่าเราสามารถที่จะ สู้นะสู้โดยที่ไม่ต้องแบบ เหนื่อยแบบ ครั้งเก่าก่อนนะแล้วมันก็สำเร็จนะครับยังมีความสำเร็จดีๆเกิดขึ้นมานะครับให้กับเรือนชะตาอันนี้ก็คือในส่วนของดาวพระราหูนะที่ทำการเคลื่อนย้ายถึงแม้จะไม่ถึงตัวเนี่ยนะแต่มันยังมีในส่วนของอารมณ์เกษตรสองเรือนนะครับที่ยังมีเข้ามานะถึงเรือนชะตาอยู่ในส่วนหนึ่ง ทีนี้นะครับ ดาวอะไรอีกล่ะนะที่จะทำการเคลื่อนย้ายอีกนะก็คือทางด้านของ ดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยต้องบอกว่าเดิมทีนะเป็นเจ้าเรือนของภพปุตตะนะครับของเรือนชะตาอยู่แล้วนะปุตตะไปยืนเป็นเกษตรเลยนะนั่นนะครับเป็นตัวเติมนะตัวดาวพระราหูที่ผมกล่าวไว้นะในเรื่องของการศึกษาการไปเรียนต่อนั่นเองนะครับถ้าใครคิดจะเหมือนจบป.ตรีนะไปเรียนต่อป.โทนะที่ไหนก็ได้เนี่ยเขาเรียกว่า ใช้เงินนะใช้เงินนิดนึงแต่ก็นะ เหมือนเป็นช่วงจังหวะแล้วกันนะเป็นช่วงจังหวะที่สามารถลงเรียนและประสบผลสำเร็จนะครับจะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยดาวพระพฤหัสตัวนี้เนี่ยนะครับนะก็ยังสามารถนะเป็นตัวบ่งบอกว่า ไปเรียนต่อได้นะถ้าจะไปทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าก็ไปทำงานได้นะ เหนื่อยกายนิดหนึ่งนะปะทะนิดหนึ่งแต่ว่าทรัพย์ที่มันจะได้มานะก็คือทรัพย์ทางปัญญานะครับได้มาอย่างเต็มที่นะอุดมสมบูรณ์เข้ามาอะไรเงี้ยเลยนะครับถ้าทรัพย์ทางการเงินก็ได้มาอย่างเต็มที่นะครับในปี2565ดังนั้นเนี่ยการที่ดาวพระพฤหัสเคลื่อนย้ายนะครับไปในตำแหน่งของภพปุตตะของเรือนชะตานั้นนะครับการเงินนะ จะเกิดขึ้นนะในเรื่องของการเงินเพราะมันมาจากกระดุมพระไงเอาแปลเบสิกก่อนนะกระดุมพระเนี่ยก็คือการเงินนะดังนั้นเนี่ยการเงินของตัวพิจิกเนี่ยนะครับจะเริ่มฟื้นขึ้นนะใครที่เคยหมดไปนะหมดเนื้อหมดตัวนะ ก็จะมีช่องทางนะการทำมาหากินนะมีช่องทางในการหากำไรนะในการหาผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามานะทำให้ปี 2565 นะในเรื่องของการเงินนะครับของเรือนชะตาเนี่ยมันจะดีขึ้นนะดีขึ้นอย่างแบบสมบูรณ์นะเคยมีศูนย์นะจะมาเป็นร้อยแล้วนะเต็ม 100% นะครับแต่ว่าในการ มุมดาวของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า ต้องกล้าหน่อยนะต้องกล้าลุยต้องกล้าปะทะต้องกล้าสู้นิดหนึ่งนะครับแล้วมันจะเหมือนแบบว่าไม่ใช่ว่าจะมาเต็มร้อยซะทีเดียวนะตั้งแต่ต้นนะมันก็เรียกว่านับไปนะ10 20 30 40ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึง100นะจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วจะยืนยาวนะตลอดทั้งปี 2565 ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า ชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างในส่วนที่ปี64เนี่ยนะเคยพยายามแล้วนะเคยต่อสู้แล้วเอ๊ะทำไมมันยังไม่มานะเงินมันยังไม่มานะในปี 2565 เนี่ยนะครับถึงแม้จะมีดาวปะปะเคราะห์โคจรเข้ามาทำมุมองศานะถึงตัวอยู่แต่พอสู้ไปแล้วนะเขาเรียกว่าเงินมันได้นะเงินมันได้มาตามที่ต้องการนะอย่างเรียนก็เหมือนกันเขาเรียกว่าเรียนจบนะมีโอกาสเรียนจบ ความรู้ที่มันได้มาเนี่ยนะได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเรียนดีเลยนะสมองเข้าเลยนะจะเรียนอะไรก็เข้าใจนะครับเป็นไปในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็คือผลของการที่ดาวพระพฤหัสนั้นทำการย้ายเรือนนะครับในปี 2565 แล้วพระฤหัสเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินนิ่งด้วยนะไม่ได้เดินแกว่งนะครับแล้วก็มีศักยภาพนะดังนั้นเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ พอ ปี65เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเลยนะว่า จากที่ไม่มีคนช่วยเหลือก็จะมีคนช่วยเหลือเข้ามานะการเหมือนอยากจะไปเริ่มงานในที่ที่ใหม่เนี่ย ปกติไปเริ่มแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะมันก็ไม่ดีสักทีพอเข้าสู่ปี 2565 นะเปลี่ยนแล้วดีนะเดี๋ยวก็จะพบสิ่งดีๆต่อให้อยู่บริษัทเดิมถ้ามีการเปลี่ยนแปลงภายในแผนกเนี่ยนะครับเปลี่ยนแผนกใหม่นะฐานการเงินก็จะถูกปรับขึ้นไงอย่างนี้ไงครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฐานการเงินนะของคนที่ทำงานประจำนะจะถูกปรับขึ้นนะดีขึ้นนะแข็งแกร่งขึ้นปี 2565 ในเรื่องการเงินจึงเป็นเรื่องที่โดดเด่นนะครับเรื่องการเงินและการศึกษานะจึงเป็นเรื่องที่โดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างมากเลยนะ ทีนี้เนี่ยข้อดีๆมันมีมาในลักษณะแบบนี้แล้วนะอย่างตัวที่ผมบอกว่ามันยังจะต้องต่อสู้ฟัดเหวี่ยงกันนิดนึงนะคือทางด้านของดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับที่ยังโคจรนะครับอยู่ในเรือนสหัชชะของเรือนชะตานะครับจะให้ผลนะมีอิทธิพลค่อนข้างที่จะมากหน่อยนะในปี 2565 ในปี 2565 เนี่ยเขาเรียกว่า หน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ยรับรองได้ว่านะ มันจะดีขึ้นมันจะเบาขึ้นแต่มันยังหนักเหมือนเดิมนะงงไหมไม่งงนะก็คือมันดีขึ้นในตรงที่ว่า มาเขาเรียกว่าพยายามจากที่พยายามแล้วมัน ไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการเนี่ย พอปี2565เนี่ย พอทำอะไรลงไปนะออกแรงมากหน่อยปะทะมากหน่อยนะพยายามมากขึ้นอย่างนี้นะแล้วมันสำเร็จไงเท่านี้มันก็เป็นความชื่นใจนะเป็นผลรางวัลนะครับกลับเข้ามารอเราอยู่นะครับดังนั้นในปี2565การเดินของดาวพระเสาร์ในลักษณะแบบนี้นะครับก็อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตจะสะดวกสบายนะมันยังคงต้องได้รับความ ขรุขระบ้างนะแต่ยังไงเนี่ยนะครับผลสำเร็จมันยืนรออยู่ข้างหน้านะแบบว่าหลายๆลัคนาอาจจะต้องอิจฉานะครับในลักษณะแบบนี้นะเหมือนเราขับรถขึ้นเขาหน่อยนะปี65เนี่ยสุดท้ายไปเจอทองคำบนภูเขานะแล้วก็ค่อยโกยนะค่อยโกยเอาลงมาใช้งานนะครับเป็นนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับทีนี้เนี่ยนะครับอย่างดาวปะเคราะห์เนี่ยพอมันมาถึงตัวอย่างที่ผ่านมานะราหูกับเสาร์นะมาถึงตัวนะ พอ65มันเบาลงนะมันย้ายออกนั่นแสดงว่าอันตรายนะต่างๆมันก็จะลดน้อยถอยลงไปในระดับหนึ่งด้วยนะครับทีนี้นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงตั้งแต่ ต้นปีไปนะจนกระทั่งถึงวันที่7กรกฎาคมนะมฤตยูเนี่ยนะครับยังโคจรยังอยู่ที่เดิมนะราหูเนี่ยดาวบาปเคราะห์มฤตยูก็ดาวบาปเคราะห์ไปหลบมุมนะไปหลบมุมให้กับเรือนชะตานะครับนั่นแสดงว่า มันจะค่อยเป็นช่วงที่น่าเอามาเล่นไงนะตั้งแต่ช่วง มีนานะต้นปีเนี่ยนะมีนาเรื่อยไปจนถึง7กรกฎาคมนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ถ้าจะ ลงมือนะลงมือที่จะสร้างอะไรให้กับชีวิตนะไม่ว่าสร้างทั้งอยากจะสมัครงานใหม่ก็ทำได้เลยนะช่วงจังหวะนั้นเป็นช่วงโล่งนะครับอยากจะไปเรียนต่อก็รีบทำนะครับไปสมัครอะไรมันจะได้ไม่ต้องมีคู่แข่งขันมากนะมันก็จะเป็นเรื่องดีเข้ามานะแต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากวันที่7กรกฎาคม ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับจะทำการโคจรเคลื่อนย้ายมาเล็งลัคนาชาวลัคนาราศีพิจิกนะพอมฤตยูโคจรเข้ามาเล็งลัคนาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะถามว่าข้อดีมันก็มีนะมีมันคือทำให้ว่าเหมือนแบบหลายๆอย่างนะ ที่มันเคยต้องดิ้นรนนะต้องวิ่งเต้น มันดีขึ้นนะมันง่ายขึ้นมันสงบขึ้นนะครับแต่ในความสงบที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับที่จะต้อง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะเป็นการเดินทาง จะต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับนะมันจะมีเหตุนะไม่ค่อยดีกับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะในส่วนหนึ่งเลยนะครับแต่ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับถ้าชีวิตใครนะครับที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกชีวิตแย่ๆอยู่นะ มฤตยูเนี่ยนะครับ เหมือนมาช่วยเลยนะไอ้ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับที่เราไม่ค่อยชอบเขาเนี่ยนะเหมือนจะมาช่วยทำให้ชีวิตที่แย่ๆของ ตัวชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับกลับร้ายนะกลายเป็นดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์เลยนะ ทีนี้เนี่ยพอมันมีดาวในลักษณะนี้พระรหัสก็ยืนนะทำมุมองศาถึงเรือนชะตาแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ใครทำดีจะได้ดีแล้วกันนะปี2565ใครที่สะสมความไม่ดีเอาไว้นะเดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะได้รับผลนะกฎแห่งกรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ จึงควรเหมือนเติมบุญนะเติมบุญเข้ามาเรื่อยๆเติมบุญเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเพราะพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของบุญกุศลถูกไหมไปอยู่ในภพปุตตะเป็นเกษตรนั่นแสดงว่าเราสามารถเนี่ยครับสะสมบุญเพิ่มเติมเพื่อมาแก้ไขนะไอ้ดาวที่เขามาทำมุมองศาที่จะเกิดขึ้นร้ายๆนั่นนะครับให้กับเรือนชะตานะกลับร้ายกลายเป็นดีได้นั่นเองนะดังนั้นปี2565นะจึงเป็นปีวัดดวงนะวัดใจแล้วกันนะครับ ว่าถ้าคนทำดีเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยนะจะมีแต่เรื่องดีๆนะเกิดขึ้นนะจากสิ่งที่เคยเลวร้ายเนี่ยมันจะถูกดับสิ้นดับสูญไปนะให้จบลงไปแล้วนะและชีวิตคุณจะดีไปอีกระยะยาวเลยนะครับแต่ถ้าใครที่เหมือนมี สิ่งที่มันเป็นบาปติดตัวนะก็ไปแก้ไขนะคอยทยอยแก้ไขทยอยไปนะเพราะงั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวดาว มุมองศาในลักษณะแบบนี้นะทำให้ลัคนาพิจิกนะจะต้องเหมือนเป็นจุดนะชดใช้นะในสิ่งที่ทำไม่ดีเอาไว้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เตือนเอาไว้ด้วยนะครับทีนี้ในเรื่องของความรักนะครับ ความรักเนี่ยถ้าคนโสดนะก็มีโอกาสได้พบเจอคู่นะเฉพาะคนโสดนะ แต่ถ้าในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้อง ระมัดระวังนะความสัมพันธ์ต่างๆนานานะครับของเรือนชะตาในช่วงจังหวะหนึ่งนะทีนี้ลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่มีเสน่ห์นะครับ ในส่วนตัวนะลึกๆนะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเหมือนเป็นพวก นักแสดงอะไรเงี้ยนะดารานักแสดง ก็จะ เหมือนประมาณว่าพอดาวมฤตยูโคจรเข้ามานะก็จะเหมือนเป็นเหมือนผันตัวนะไปเป็นอยู่เบื้องหลังนะมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นนะครับคนที่ ทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยอยู่เบื้องหน้าเนี่ยนะ ก็จะต้องเหมือนพลิกตัวแล้วนะพลิกตัว เหมือนแบบคอยอยู่เบื้องหลังนะครับให้กับคนอื่นๆเขานะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกจังหวะบู๊นะจังหวะบู๊ของชะตาชีวิตเนี่ยมันเริ่มจะลดน้อยนะถอยลงนะครับพอพลิกเกมเข้ามานะก็เป็นแบบว่าเหมือนนั่งสั่งนั่งคิดนั่งอะไรแบบนี้นะครับหลายๆอย่างมันก็จะกลับร้ายนะกลายเป็นดีให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกได้นะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อดูจากการโคจรของดวงดาวนะพระพฤหัสไปยืนในตำแหน่งที่เป็นเกษตรนะในภพปุตตะนะครับนั่นแสดงว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ต้องปรับตัวครั้งใหญ่นะแล้วจะ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะตลอดทั้งปี 2565 เมื่อการปรับตัวหรือการพลิกตัวนะครับของชาวลัคนาราศีพิจิกทำออกมานะครับด้วยความรอบคอบแล้วก็สู้อย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วนะ ชีวิตชะตาชีวิตนะจะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยยืนยาวนานนะครับไปอีกหลายปีทีเดียว ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ ดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีรวยทรัพย์รุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีความสุขในความรัก เป็นเศรษฐีในปี2565 นี้เลยครับ